สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ลงคลิปหลายหลายมื้อแล้วทุกคนมันเป็นสามมื้อแล้วว่ะเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าบ่สบาย ก็คือช่วงนึงหันตอนน้องลี่มาหันก็คือเป็นไข้เป็นไข้เจ็บคอเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ดีละ ดีละมามื้อนี้ก็เลยว่า สองสามมื้อมาแล้วเจ็บหัวทุกคนเจ็บหัวแล้วก็แบบรู้สึกแบบเจ็บคอเนาะทุกคนเนาะเจ็บคอแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไข้มาอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะ ก็ช่วงนึงหันเป็นแล้วไปกวดแล้วเพิ่นว่าเป็นคอแดงเจ็บคอก็เลยเฮ็ดให้เป็นไข้ แล้วก็เจ็บหัวเรื่องเจ็บหัวหั้นนั้นกวดเบิ่งเลือดเนาะว่าเป็นไข้ยุงบ่เพิ่นว่าถือเชื้อไข้ยุงน้อยนึงเนาะแต่ว่ามา สองสาม มื้อนี้ก็เจ็บหัวมาอีกละบ่ฮู้ว่าเป็นไข้ยุงหรือว่าเจ็บหัวธรรมดาเนาะทุกคนเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ลงคลิป สองสาม มื้อแล้วทุกคน ช่วงนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปน้องลี่ก็เมื่อบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะก็กำลังสิกลับมาอีกประมาณ สองสาม มื้อแม่แม่บางกับน้องลี่ก็จะมา มาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะทุกคนเนาะน้องลี่ก็จะเกียมเฮ็ดเอกสารเฮ็ดบัตรประจำตัวแด่น้องลี่ยังบ่ทันได้มีบัตรประจำตัวเทื่อเนาะอยู่ทางฝั่งลาวหั้น อ่าบ่แม่นว่าสิบแปดปีแล้วสิมีบัตรประจำตัวเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า อยู่ทางอ่าชนบทหั้นส่วนหลายเพิ่นก็จะไปเก็บกำข้อมูลเนาะว่าแม่นครอบครัวผู้ใดยังบ่มีบัตรประจำตัวฮอดสิบแปดปีแล้วบางคนก็ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะถ้าแม่นไผมีเวียกจำเป็นก็สามารถไปเฮ็ดเองได้น้องลี่หั้นก็เกียมเอกสารกำลังจะไปเฮ็ดเพื่อทำพาสปอร์ตไปเที่ยว เนาะ ฝั่งไทยหรือว่าอ่าบ่อนอื่นๆเพื่อ บัตรเราสิไปมันจะง่ายขึ้นเนาะทุกคนเนาะที่แรกว่า จะไป อ่านำรถทัวร์เนาะทุกคนเนาะทัวร์อยู่ทางฝั่งลาวเพิ่นก็จัดทัวร์ไปเที่ยวอยู่ทางฝั่งไทยอ่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะทุกคนก็เลยว่าเออบัดเราอยากไปนำทัวร์เพิ่นไปทางทะเลหรือว่าทางนั้นพู้นแหละเราก็อยากไปเพื่อเพื่อมีโอกาสไปก็เลยว่าต้องได้เฮ็ดเอกสารไว้เนาะทุกคนเนาะอีกประมาณ สองสาม มื้อแม่บางกับน้องลี่ก็จะมา เพราะว่าตอนนี้ก็แล่นเอกสารอยู่ทางบ้านให้ในบ้านไปเฮ็ดเรื่องเอกสารให้อยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็อีกประมาณ สองสาม มื้อคันว่า บ่ไปนำทัวร์น้องรถคิดว่าจะไปแถวไกลๆก่อนถ้าแม่บางมาก่อนเนาะแต่ว่าปึ้มผ่านแดนเฮาหั้นมีแล้วอย่างแต่พาสปอร์ตสมมุติว่าเราอยากไปเที่ยวจังหวัดแบบไกลๆสิคือไปทางภาคใต้ภาคเหนือไปไปกรุงเทพสิมันก็ต้องได้ใช้พาสปอร์ตเนาะทุกคนเนาะ อืมก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็มื้อนี้มาถ่ายคลิปแล้วก็มาเว้าเรื่องหนึ่งให้ พี พี เอฟ ซี ได้ฟัง พี พี เอฟ ซี จะเชื่อบ่อันนี้ก็เป็นความเชื่อของบุคคลเนาะช่วงนี้อยู่ ล่องสารหรือว่าบ้านน้องรถคือบ้านที่น้องรถอยู่หั้นนะช่วงนี้ก็น้องลี่ก็ได้โทรมาให้มาลมมาฟัง มาเว้าสู่ฟังตลอดว่าอั่นไทบ้านหั้นเห็นกระสือทุกคนบ่ฮู้ว่าแม่นกระสือแท้หรือบ่เนาะช่วงนี้แบบมีหลายๆคนแบบเห็นดวงไฟลอยอยู่เทิงฟ้าทุกคนอ่าน้องนิงส่งมาให้เบิ่งน้องลี่กับน้องนิงส่งมาให้เบิ่งเนาะมันเป็นดวงไฟลอยอยู่เทิงฟ้า แต่ว่ามันมันจะเห็นบ่ชัดนะทุกคนมันมันจะอยู่ไกลบ่แน่ใจว่าแม่นโคมไฟบ่หรือว่าเป็นดาวบ่ถ้าดาวก็น่าจะเบิ่งออกเนาะมันก็จะเป็นดวงไฟก็จะใหญ่เติบมันก็จะแปลกหูแปลกตาหั้นแหละเนาะ ช่วงนี้ก็จะเห็นหลายๆคนเนาะบ่แม่นว่าเห็นคนเดียวได้เห็นหลายคนบ่ฮู้ว่าแม่นแสงอิหยังแต่ว่าเพิ่นว่ากระสือเนาะทุกคนเนาะก็เป็นความเชื่อของบุคคล แต่สำหรับที่เพิ่นเห็นจะๆหั้นแม่นเพิ่นว่าแม่นผีกระสือทุกคน คืออ้ายน้องรถหั้นเพิ่นไปกรีดยางแต่ละเทื่อเพิ่นไปแต่ดึกๆเลยเนาะทุกคนเนาะไปกรีดกลางคืนแล้วเพิ่นเห็นแบบอ่าเป็นไฟนะทุกคนเป็นไฟลอยไปลอยมาซี้นะทุกคน ปัจจุบันนี้เพิ่นก็บ่กล้าไปกรีดอ่ากรีดยางกลางคืนละเพิ่นมาเว้าสู่ฟังหั้นนะแล้วก็น้องนิ่งก็ว่ามันลอยอยู่แปะเรือนน้องนิ่งหั้นแหละทุกคนลอยไปลอยมา แต่ว่ามันเป็นมันค่อนข้างมันค่อนข้างว่าจะลอยขึ้นสูงก็เลยบ่แน่ใจว่าแม่นผีกระสือหรือว่าเป็นโคมไฟบ่เนาะคันว่าแม่นโคมไฟแม่นไผสิมาจูดเนาะก็แปลกใจอยู่อยู่แถวบ้านนอกเพิ่นบ่ค่อยได้จูดโคมไฟอิหยังดอกทุกคนคันว่าเป็นโคมไฟมันก็จะมันก็จะมีแสงแบบเออมันมันฮักแตกต่างกันดอกน้องรถคิดว่านะคันว่าเป็นแสงโดรนโดรนมันก็จะเป็นแบบแสงแมบแมบแมบมันก็จะแตกต่างจากแสงไฟเนาะทุกคนเนาะเรื่องผีกระสือนี้มันก็จะมีแบบเรื่องเล่ามาแต่โดนนานแล้วส่วนหลายก็จะมีอยู่แถวบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะแถวป่าแถวบ้านนอกที่แบบอ่ามีความเชื่อจำพวกนี้อยู่แล้วเนาะสำหรับบ้านน้องรถท่านบ่เคยเกิดเรื่องแบบนี้จักเทื่อแล้วตั้งแต่น้องรถอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ตอนนี้น้องรถก็จนว่ายี่สิบห้าปีละหากก็เคยได้ยินทุกคน <coughs> ช่วงหนึ่งหั้นก็ได้ยินเพิ่นว่าเออมีแสงไฟ แสงไฟแมบๆแมบๆอยู่แต่ว่าช่วงนี้เห็นบ่อยเหลือเกินทุกคน มีชาวบ้านเห็นบ่อยเหลือเกิน คือแบบบางคนเนาะแบบไปหากินตอนกลางคืนตอนดึกสิแบบพวกผู้ชายพวกอ่าหัวหน้าครอบครัวสินะไปหาอยู่หากินเลี้ยงครอบครัวไป บางทีเพิ่นก็ไปเจอเดะเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังมาเว้าสู่ไทบ้านฟังเพิ่นว่าอันเป็นโคมไฟเป็นเป็นสีแบบแดงสีเขียวเนี่ยก็บ่ฮู้แหละแบบลอยไปลอยมาแล้วก็มันเห็นแสงโคมคนที่ไปหั้นนะมันก็นำได้ทุกคนเพิ่นว่าน่ะนำมาแล้วเพิ่นก็ย้านแหละเพิ่นก็แล่นลี้ใส่กกแบบกอไผ่บ่เออแล้วก็เอาปืนยิงสินะทุกคนเพื่อแบบไล่ให้มันไปแต่ว่าบ่แน่ใจว่าแม่นแท้หรือบ่เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เพิ่นเว้าต่อๆกันมาแล้วก็น้องลี่ก็มาเว้าต่อสู่น้องรถฟังเนาะแต่ว่าน้องรถยังบ่ทันได้กลับบ้านเทื่อวันนี้ก็เป็นความเชื่อของบุคคลถ้าแม่นไผมีความคิดหรือว่าเคยเจอเรื่องแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกน้องรถเด้อว่ามันมีแท้หรือบ่เนาะตั้งแต่เกิดมาน้องรถก็เคยเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์แล้วก็แสดงหนังแล้วก็ออกตามข่าวอยู่ฝั่งไทยนั่นเองอยู่ฝั่งไทยก็ค่อนข้างจะมีข่าวแบบนี้ตลอดแต่ว่ายังบ่มีแบบเป็นคลิปเต็มๆเทื่อว่าอันเป็นแบบมีหน้าคนมีเอออยู่ในแสดงหนังก็จะมีไส้นู่นนี่นั่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ปะชีวิตจริงเขาก็ยังบ่ทันมีผู้ใดถ่ายคลิปแบบนั้นมาได้หั้นนะทุกคนก็อ่าเห็นอันน้องนิ่งส่งมาว่ามันจะแบบลอยไปจึ้งอยู่ดนเติบเลยทุกคนกว่ามันสิไปนะทุกคนอุ้ยน้องลีโทรมาพอดี <laughs> ไม่รู้โทรมาเฮียงฮัลโหล
เอ็ดอยู่
ประเดี๋ยวถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปมันเลย
<laughs> ถ่ายคลิปกระสือ <laughs> ถ่ายคลิปเอาเรื่องกระสือ
อืม
เพิ่นบ่เห็นอีกแล้ววะ
อืมถ่ายแล้วแล้ววะ
ยัง <laughs> กำลังถ่ายอยู่สบายดี พี พี เอฟ ซี แด่นี่
สบายดี
<laughs> นั่งลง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 ไหมบ่มีเพิ่นเห็นอีกแล้วเนาะ
อยู่ ฮะ
ว่าผู้ใดเห็นเพิ่นก็บ่ถ่ายคลิปไว้เนาะเพิ่นไปป่าเพิ่นบ่เห็นบ่ฮู้
ถ่ายก็
ถ่ายวะ
อยู่พอหอมเพื่อนเพื่อนมีคลิปจบเจือก็
เออแม่นวะ
ยังไม่ได้ไปข้อเบิ้งน้ำเพิ่น
ไปข้อเบิ่งแม่
กับบ่ฮู้ว่าแม่นพี่กระซื้อแทบอบางคนก็ว่าอัน อันเดอก็แม่
โคมไฟ
บางคนก็ว่ากระซื้อบางคนก็ว่าอันเดอก็พี่พาย
โคมไฟสิวะ
พี่พาย
เออพี่พาย
อืม
อ่าพี่พายคือว่ามีแต่อันแสงอยู่ถึงฟ้า
บ่ฮู้แหล้วเนาะพี่พายพี่โพงพี่ปอบอีนะเป็นดาว
เออ
<laughs> พี่ปอบพี่กะอีกเลย
พี่ เออ อืม ผู้เดอเห็นเด็กก็หลายคนว่าบ้านเฮานะ
อืม จุอีกิ๊กท่านก็เห็น
เออเห็นเห็นถ่ายคลิปอยู่ก็บ่เห็นถ่ายคลิปอะ
เห็นเกือบว่าเบิดบ้านเลย
อยู่สูงเติบก็
ก็บ่ฮู้เลยอันนั้นก็ได้บ่ได้เห็นนำเพิ่น
ไปเบิ่งแม่คลิปอันกุ๊กกิ๊กคันเห็นอยู่สูงเติบ
แม่อยากนุ่งเสื้อนักเรีย
คลิปกุ๊กกิ๊กวะ
เออ
น เสื้อ
ฮัก
เออยังบ่ได้เบิ่ง
นักเรียนนะ
ฮัก
เออสิเข้าเบิ่ง
แล้วก็นุ่งเสื้อนักเรียน
ฮักอัน
เดี๋ยวนี่นะ
ฮักเพิ่นถ่ายบึดเดียว บึดเดียวมันก็ไป
อืม อืม
อยู่สูงเติบเห็นน้อยๆตัวอันที่มันส่งมาให้แหละ อันอ้ายก็อ้ายก็ซ่อนก็เห็นแม่นบ่
อืม อืม มันไล่เซากับปืนยิง
จะอ้ายก็ซ่อนนั้นเห็นแท้ๆเลยใช่ปะ
เออกะสิแม่นเห็นแท้ติมื้อนั้นหันเพิ่นมันไล่เพิ่นเพิ่นกับปืนยิง
เพิ่นเห็นเป็นหัวเป็นอันเดียวเลยว่ะเห็นแต่เป็นแสงงามับว่ะ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามีแต่เห็นแต่เท่านั้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเห็นเป็นหัวเป็นอันใดจบเจือเพิ่นก็ยังพันได้ว่าแนวนั้น
เออเห็นเห็นแต่ว่ามันไล่ไล่เราปืนยิง
ก็สิเป็นแสงไล่หั้นแหละ
เออ
เบิ่งอันบางคนท่านเพิ่นไปขี้จางนี่เนาะบางคนท่านนั่น ที่ว่าโดดเข้าฟุ่มอัน น้ำเล็บแมวหั้นนะเพราะว่าย้าน
อืม อะ
เออไอ้ใส่คำหั้นนะ
แล้วไอ้กงหั่นดิ
ฮะ
ไอ้กงก็เห็นจัง
ไอ้กงซะเห็นแต่เป็นแสงละอันมื้อนะหันเจ้าไปที่เดิมมาวู้กลางคืนละขี่รถมาแล้วมาเจออยู่ขวน เฮือนแม่แถวเฮือนแม่อยู่หั้นนะ
อืม เจอแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย
ก็บ่ซึ่งเด้ก็บ่ฮู้เซากันจน สูงๆหน่อยนึงแต่บ่ได้ไกลแฮงหั้นน่ะเซาคานั้นมาเซาก็บ่กล้าไปสิเด้อเลย
เออ ก็สิแม่นแท้ละติคันผู้หลายคนเห็นก็เลย
อืม
แถวเฮือนเฮาบ่ได้ไปบ่คำว่ามีแท้เป็ดไก่แต่ละเฮือนมันก็สิกินติคันว่าคือแสดงหนัง บ่มีผู้ใดว่า
เอาแสดงนั่นกับตัวจริงเนาะจะไปคือกัน
บ่มีเป็ดไก่ผู้ใดใส่ให้วะ
จ้ะ
เออ
คันว่าแม่นคนแท้เขาก็สิเมียนหั้นแหละ
อืม
แต่ว่าแม่นคนเป็นหั้นนะกินแล้วแล้วก็สิเมียน
อืม คันคือแบบอันพี่ก็ซื้อแสดงนางคันเอาแต่หัวออกไปสมมุติไปกิน ไปกินแล้วก็ปัดกินแล้วแล้วเอาหัวมาเข้าคืนสิวะ บ่ได้ไปเสือวะ
บ่ได้มาบ้านวะ
อ้าวว่าสิมาว่าสิมา วันมาง่ายปะ
คือสิบ่ได้ไปแล้วก็เพราะว่าอันจุอายอัน อายทีมงานบ้านนา กับจุอันอายไซโฟนนั่นสิมามื้ออื่น
เออแม่นวะ
อืมกับอันเอื้อยอันลินดาหั้นนำ
เออ กูแซดอันเห็นแหละ
บ่มาละ
ก็สิเมื่อเลย <laughs> จะสิไปบ้านฮะนะสิไปไซสมบูรณ์วะ
มาแล้ว สิมาหาอันกูนี่ล่ะบ่
อืม เพิ่นสิเอารถง่ายไปวะ
เออตอนแรกคันเพิ่นว่าอันบ่ฮู้ในการเดินทางแล้วสิให้อัน ไปรับอยู่เวียง แล้วก็
เออ
มา แล้วบัดนี้มานำจุอันอ้ายสายฝนนั้นแล้วก็สิมาเองที่บ่บอกให้ส่ง location ไปให้
เออหากกะคอเป็นหมู่กันเมื่อกี้นี่
เออ
หากยังบ่ได้ถามเฮะสมพ่อเห็นเพิ่นถ่ายคลิปอยู่แถวอันพลอยไพลินนี่ถ่ายรูปนำจูไอโตโต้เวียงจันทน์
อืม
เมื่อกี้ก็พอดีน้องลี่โทรมาเนาะก็ได้ลมกันเรื่องถ่ายคลิปและก็เรื่องผีกระสือหน่อยนึงเนาะก็คืออัน ไอ เอ ทีมงานบ้านนาเพิ่นมาถ่ายคลิปอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็พอดีมื้ออื่นอ่าน้องลี่ว่าเพิ่นสิไปล่องซานเนาะบางทีน้องรถอาจจะกลับล่องซานเนาะทุกคนเนาะก็คือเรื่องผีกระสือหันบ่แม่นคนเดียวเห็นก็มีหลายๆคนเห็นเลยทุกคนคืออ้ายน้องรถเพิ่นก็เห็นเนาะอันลูกปาติ้งลูกอันเป็นอ้ายของน้องนิ่งอะเนาะเป็นลูกอ้ายลูกน้องกัน แล้วก็มีคนให้บ้านนั่นแหละเพิ่นไปกรีดยางบ่ไปหาอยู่หากินบ่ก็เห็นเนาะทุกคนเนาะอะอายของน้องโรยนั้นเพิ่นไปสิได้มาบ่มากลางค่ำเนาะทุกคนเนาะแล้วมาแล้วพอดีมาเจอ เจอแบบมันลอยไปลอยมาแต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นสูงหั้นน่ะเพิ่นเพิ่นเชื่อเลยว่ามันผีกระสือทุกคนเจออยู่ประมาณแถวเรือนน้องบอมเรือนหลังเก่าอยู่ในบ้านแถวครัวนะทุกคนคานั้นมาเพิ่นก็บ่กล้าไปใส่กลางคืนแล้วก็บ่กล้าไปกรีดยางตอนค่ำเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีอ้ายอันหนึงอยู่ในบ้านหั้นตอนเพิ่นไปกรีดยางแล้วเห็น เห็นแล้วแบบย้านแล้วก็แล่นเข้าไปลี้อยู่ในฟุ้มมักเล็บแมวบ่ แล้วก็อีกผู้หนึ่งเพิ่นไปซอกอยู่หากินหั้นแหละเห็นแล้วมันไล่ทุกคนเพิ่นว่าแสงอันนั้นนำเพิ่นแล้วเพิ่นได้เอาปืนหั้นแบบไล่ขู่ยิงหั้นนะ ก็หลายคนก็เอ่อบ่ได้เว้าต่อๆกันมาแต่ว่าเห็นน้องกุ๊กกิ๊กหรือว่าหลายๆคนได้ถ่ายคลิปหั้นน่ะแต่ว่ามันอยู่สูงบ่แน่ใจว่าแม่นผีกระสือแท้บ่หรือว่าเป็นแสงอันอื่นหรือว่าเป็นผี ผีอันอื่นหั้นนะทุกคนเนาะอ่าอยู่ทางลาวเราก็ค่อนข้างว่าเชื่อหลายผีแหละเนาะมีผีปอบผีกระสือผีกระหังผีอะไรโอ้ยหลายๆอย่างเนาะแต่ว่ายังบ่มีผู้ใดเห็นแบบ อ่าแบบจะๆจริงๆจังๆแต่ว่าก็เป็นความบอกเล่าต่อๆกันมาหลายชั่วคนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างว่าแบบ เห็นดุชาวบ้านค่อนข้างว่าเห็นแบบแสงแบบนี้ดุก็เลยว่า คิดไปต่างๆนานาว่าแม่นผีกระสือเนาะแต่ก็ยังฟันธงบ่ได้เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นความเชื่อของบุคคลสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี คนใดเคยเห็นหรือว่าอยู่ทางบ้านพี่ๆ เอฟ ซี หั้นแบบมีคนเคยเห็นบ่เป็นจังใดก็สามารถมาเว้าสู่กันฟังได้เด้อทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องรถด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า